ระวังถูกหลอกด้วยรูปรีวิวก่อนและหลังทำแบบในรูปนี้นะครับนะ สังเกตดูนะครับว่าก่อนทำเนี่ยภาพบนนะเหนียงใหญ่มากเลยนะ หลังทำเนี่ยเหนียงเล็กลงไปชัดเจนนะ แต่ว่าภาพก่อนทำเนี่ยมันเป็นภาพก่อนดูดไขมันก็จริงนะ แต่ว่ามันเป็นภาพก่อนดูดไขมันแต่ว่าเขาทำการฉีดยาชาผสมน้ำเกลือเข้าไปแล้วนะทำให้บริเวณที่ฉีดยาชาผสมน้ำเกลือคือบริเวณเหนียงเนี่ยมันบวมใหญ่ผิดปกตินะ ผิดจากความจริงที่คนไข้มีอยู่นะทำให้ได้ภาพก่อนทำเนี่ยมันใหญ่กว่าปกติ แล้วภาพหลังทำเนี่ยมันดูแตกต่างเยอะนะที่การสังเกตนะ การที่เราจะดูดไขมันเนี่ยเราจะทำการฉีดยาชาผสมเกลือเข้าไปก่อนนะแล้วค่อยดูดออกนะ ถ้าทำการฉีดยาชาผสมเกลือเข้าไปเนี่ย มันจะมีแผลทางเข้านะ แต่แผลทางเข้าเนี่ยสามารถ หลอกกันได้นะ คือหมอสามารถใช้ตัวแค่เข็มฉีดยาเล็กๆเนี่ยฉีดก็ได้นะทำให้ไม่เห็นแผลทางเข้าในรูปก็ได้เหมือนกันนะ แต่ที่มันหลอกกันยากก็คือว่าเวลาฉีดไปปุ๊บเนี่ยมันจะดูเป่งดูตึง แล้วก็เนื่องจากตัวยาชาผสมน้ำเกลือเนี่ยมันจะมียาห้ามเลือดอยู่ด้วยนะ จะทำให้บริเวณที่ฉีดไปเนี่ย สีมันจะซีดกว่าบริเวณข้างเคียงนะ สังเกตดูนะ บริเวณเหนียงเนี่ยที่ฉีดยาชาผสมน้ำเกลือเข้าไปเนี่ยมันจะซีดกว่าบริเวณข้างเคียงแล้วก็ดูบวมๆเต่งๆนะ ถ้าเห็นภาพแบบนี้ให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะ ว่าเป็นภาพที่ฉีดยาชาผสมน้ำเกลือแล้วเนาะเออทำให้รูปก่อนทำและหลังทำมันดูต่างกันนะ ซึ่งจริงๆรูปก่อนทำอ่ะหมอเปลี่ยนรูปนะ ก็เป็นรูปนี้นะคนไข้ก็มีเหนียงแหละ แต่ว่าถ้าใช้รูปก่อนทำรูปนี้เทียบกับรูปหลังทำทันทีเนี่ย มันจะดูไม่ต่างมาก เพราะว่าหลังทำทันทีมันก็จะมีอาการบวม อยู่บ้างนะเออทำยังไม่เข้ารูปเต็มที่เนาะแต่ถ้าใช้รูปก่อนทำที่ฉีดน้ำเกลือแล้วเนี่ยมันดูต่างเยอะนะ ให้คนที่จะตัดสินใจทำเนี่ย หลงผิดได้นะว่าเป็นรูปที่แบบว่าทำแล้วต่างเยอะนะ อันนี้ก็ฝากไว้ให้ดูนะเผื่อไปไปเจอโฆษณา แบบนี้จะได้ไม่หลงเชื่อนะครับ